สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับมื้อนี้ก็ มา เปิดหัวคลิปด้วย สถานที่ทำงานนะครับ สถานที่ปฏิบัติงานของผมนะครับ เห็นจังซี่นะครับ พี่น้องเห็นแต่ผมเลี้ยงงัวผมก็มีอาชีพประจำนะครับ มีงานประจำมีงานหลักนะครับ ปัจจุบันก็รับราชการนะครับในตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลนะครับ ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต3นะครับ ก็รับหน้าที่รับผิดชอบอยู่กลุ่มพัฒนาครูนะครับพี่น้องครับเห็นแต่เลี้ยงงัวนะครับเรียกว่าผมว่าพี่อาชีพนะครับ ถ้าเรามีงานประจำเนี่ย เฮาจัดการเลี้ยงงัวจังใดนะครับเฮาเลี้ยงงัวได้บ่นะครับก็ผมเนี่ยก็ รับราชการนะครับก็เข้างาน8:30นะครับเข้างาน8:30เลิกงาน 16.30นะครับแต่เฮาก็ต้องจัดสรรแบ่งเวลาให้มันถูกนะครับ หลังจากเลิกงานเฮาก็จังคอยไปหาตัดหญ้าให้งัวนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับฝนก็เพิ่งลงนะครับฝนเพิ่งลงเมื่อวานนะครับแปลงปล่อย แปลงปลูกเข้าบ่ทันมีหญ้านะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็สิลำบากในการหาหญ้าให้งัวแน่นะครับมื้อนี้ก็สิ ต้องไปตัดหญ้าอยู่ หน้าของพี่ชายคือเก่านะครับก็ฝากท้องงัวไปนำเพิ่นเป็นเดือนแล้วนะครับ ถ้า พี่น้องที่มีงานประจำนะครับ มีงานประจำเฮ็ดงานประจำ สำหรับผู้ที่สิเลี้ยงงัวเป็นอาชีพเสริมนะครับ สิ่งสำคัญเลยก็คือ เฮาก็ต้องมันแน่นะครับ ก็ต้องมันแน่ ก็ต้องเวลาหลังจากเลิกงาน หรือเฮาสิบริหารจัดการการเลี้ยงงัวจังใด ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับบริบทของเฮานำนะครับคันมีความเห็นจังใดก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเข้ามาได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยคือเวลาที่มาเฮ็ดงานนะครับ ช่วงนี้ผมต้องตัดหญ้า อยู่แถวตลาดนะครับ อยู่แถวตลาดแถวในเมืองนะครับ อยู่ในอำเภอเมืองพลนะครับ ผมก็สิเอา เครื่องตัดหญ้าเอาอุปกรณ์ เอาชุดมาเปลี่ยนนำนะครับ เอาขึ้นรถมาพร้อมเลยนะครับเฮาสิบ่ได้เสียเวลาแล่นไปแล่นมานะครับ หลังจากเลิกงานแล้วๆก็แล่นติ้วไปตัดหญ้าเลยนะครับ ไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาแล่นไปตัดหญ้ากันก่อนสิเมือบ้านนะครับ พี่น้องครับจะปัญญาฟาร์ม ครับพี่น้องครับกะ ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เหลือแต่ กวาด เก็บหอบขึ้นรถนะครับ กิจวัตรประจำวันของช่วงนี้นะครับคือ มันเพิ่งสิ เข้าสู่ฤดูฝนนะครับฝนแรกฝนสองเพิ่งมานะครับช่วงนี้เฮาอาจสิลำบากในการหาหญ้าให้งัวแน่นะครับแต่เป้าประเด็นหลักเลยก็คือ ถ้าเรามีงานประจำเนี่ยเฮาก็สามารถที่สิเลี้ยงงัวได้นะครับแค่เราต้องวางแผนและบริหารจัดการเวลานะครับให้มันดีนะครับพี่น้องครับแต่แห่ง ใจความใหญ่ๆเลยก็คือ ขันเฮาเลี้ยงงัวแล้วเฮาก็ต้องมีใจรักในงัวนำนะครับคือขันเฮาบ่หาให้กินเขาสิกินหยังล่ะครับพี่น้อง ขันเฮาสิไปซื้อ อาหาร ข้นไปซื้ออาหารเม็ด ซื้อห้ำให้งัวนะครับซื้อเฟี้ยงให้งัวนะครับอันนั้นก็ทั้งหมดก็คือ ต้นทุนที่เราต้องลงทุนนะครับแต่เฮามาหาหญ้าให้งัว ต้นทุนที่เฮาต้องลงทุนก็คือ ค่าน้ำมันค่าสึกหรอของเครื่องตัดหญ้าแต่แห่งสิ่งที่ได้กลับมาเลยก็คือก็ถือว่าเฮาได้ออกกำลังกายไปในโตนำนะครับ แล้วก็ได้หญ้าไปให้งัวนะครับ ผมก็คิดว่าสำหรับผู้ที่สิเลี้ยงงัวนะครับแม่นสิมีงานประจำก็สามารถสิเลี้ยงงัวได้นะครับบ่ได้ลำบากนะครับแต่เฮาก็ต้อง ทุ่มเทกับมันนะครับเพราะว่ามันก็สิเป็นเงินเก็บในอนาคตของเฮาไปนำนะครับพี่น้องครับจังใด ก็ EP นี้ก็อาจสิบ่ได้มีสาระหยังมากมายนะครับแต่ก็อยากให้เห็นวิถีชีวิตนะครับว่า คนที่เฮ็ดงานประจำอย่างผมเนี่ย ก็สามารถสิเลี้ยงงัวเป็นอาชีพเสริมได้นะครับเฮา ก็ทุ่มเทมัน รักเขานะครับรักเขาถ้าเขาไม่ได้กินเราก็จะรู้สึก กระวนกระวายใจนะครับพี่น้องครับมันต้องฮอดปานนั้นเพิ่นได้ครับเลี้ยงงัวครับเพราะฉะนั้นนะครับผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งกันและกันนะครับ พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เห็นดีเห็นงามนำบ่หรือว่าเลี้ยงไปเฮ็ดหยังมันเมื่อยนะครับ หาลางโตไปเบิ่งงัวราคางัวแม่ลูก 9,500 แม่ลูก 12,500 จังซี่นะครับ ก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวราคามันก็อยู่กับ demand supply นะครับ เดี๋ยวมันมีลงได้ก็มีขึ้นได้คือกันล่ะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับชาปัญญาฟาร์มก็ต้องขอ ลา ท่านผู้ชมทุกท่านที่ป่าหญ้าแปลงหญ้าสวยๆของพี่เสี่ยปั๊มนะครับ เพราะว่าเฮาเก็บหญ้านี้แล้วมันสิค่ำนะครับส่วนเฮาสิเอาหญ้าขึ้นรถไปฮอดบ้านมันก็สิค่ำสิมืดนะครับมื้อนี้เฮาก็ขออนุญาตลาณที่ตรงนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเหมือนกันทุกท่านทุกคนนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีครับอยู่ดีสบายสุขีเสมอมันครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ชาปัญญาฟาร์มขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ ชาปัญญาฟาร์ม